Fruit please Fruit please มันช่างเงียบสงบเหลือเกิน นู้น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 อยู่ฝั่งนู้นหมด อยู่ก่อนนู้นหมดว่ะสวัสดี <laughs> หายไปครึ่งหลอด หายไปครึ่งหลอด เฮ้ย ไอ้หนุ่มเทสดี ไอ้หนุ่มเทสดีสวัสดีเจ้าหนุ่มเทสดีอีกแล้ว เทสดีจัดเอา ฮ่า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 ฟันไม่เข้าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฟันไม่เข้าไอ้น้อง ต่อกรกับใคร เกลียดต่อกรกับ <laughs> ดูเลือดดิไปฝั่งนู้นนี่ทำไมแบบ มีเหมือนมีคนกำลังจะตีกัน เฮ้ย Fruit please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  เอ้ยเขาเก็บไปแล้วว่า โอ้โห อะไรวะ เฮ้ย มีคนจะสุ่มแล้ว ว้าวว้าวมีคนจะสุ่มผลเว้ย แล้วไปไหนอ่ะ เฮ้ย ว้าว มีคนทิ้งผลไว้ด้วยเฮ้ย ผลลอย ผลลอยได้ ผลลอยได้ดูดิ ผลยางไว้ท่านผู้ชม Rubber fruit ในกล่องเรามียังวะ ไม่มีแล้วอ๋อสวัสดี bro ดูยูต้องการผลยางหรือเปล่า ต้องการผลยางไหม เอาไอซ์ ไอซ์ก็แย่ละ อย่าหากินนะอันเนี้ยแจกไปเลย เอา วันนี้จะมาขอแต่ ได้แจกคืออะไร เอา ภาษาอะไรเนี่ย เวียดนามโอคนเวียดนาม เพราะฉะนั้นเราจะฆ่าเขาอย่างไร้ปราณี โอเคเอาละสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวมีคนเข้ามาเพิ่มแล้วมันจะยุ่งยากอะนะ เริ่มจะมีคนจอยเข้ามาตามแล้ว ชิบ
ชิบหายหมดแล้ว
เอาวัดเกิดอะไรขึ้น account ของคุณอะไรนะ จิ้มหายแล้วทุกคน เจอ report เพราะสแปมข้อความ ดูดิ อันนี้ ของที่พี่พิมพ์เอง ก็คือ hello fruit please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  โดนแบนเฉย โอ้โห โอเคและสำหรับวันนี้ก็อย่าหาทำตามนะพิมพ์คลิปนี้สอนให้รู้ว่าอย่าพิมพ์ fruit please บ่อยเกินไป